สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เรากลับมาเล่นมังกรหยก 2M กันอีกแล้วนะครับผม ก่อนที่จะมาเล่น เมื่อกี้นี้ไปผ่าน 83 ไปช่วยเพื่อนๆ หืดมาก หืดมาก เกือบตายแล้ว แต่ก็ไม่ตาย พรุ่งนี้เนาะ พรุ่งนี้เราไป ช่วยกันใหม่เนาะ <laughs> อ่ะโอเค วันนี้ มีหลายเรื่องเห็นดาบเราไหมครับ ดาบเราสวยมาก ต้องขอบคุณ เพื่อนคนนี้น้องคนนี้เลยอยู่ไหนวะนี่เดี๋ยว อยู่ไหนนี่ นี่คนนี้เลยครับ คือแมวคนนี้บอกเลยว่าเป็นคนที่ ช่วยเพื่อนๆทุกคน คือเป็นคนน่ารักมาก พูดตรงๆเลยเป็นคนน่ารักมาก แล้วเขาก็ ชวนเราอะแบบไปเอาได้แล้ว <laughs> ดาบเล่มนี้ไปเอาได้แล้ว เราก็ โอเคก็ต้องขอบคุณน้องเขาเนาะว่าเอ้ย เราให้ทำให้เราได้ดาบเล่มนี้ <laughs> โอเค ต่อไปก็ กิจกรรม คือแบบเฮ้ยกิจกรรมคือต้องข้ามไปเที่ยงก่อนเที่ยงคืนนะคือแบบเมื่อวานนี้ ใครเติมนะคุ้มเพราะว่ามันมีโบนัสในการที่ว่าคุณเติมเท่าไหร่คุณจะได้ไอเทมเท่านู้นเท่านี้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย คือก็เลยบอกว่าเฮ้ยแม่งโอเคมากเว้ยแล้วกิจกรรมอันนี้นะ มาดูซับโดยเฉพาะเลยอ่ะเราไปดูโปรโมชั่นก่อนนะครับ โปรโมชั่นอันแรกเลยก็คือมาอีกแล้วคือคูปองลดเปอร์เซ็นต์ ลดอะไร โอ้ อันนี้อะไรอ่ะอ๋อเราซื้อไปแล้วตกใจโอเคลดอะไรอ่ะ login สะสม login ใช้มันให้หมดใช้มันให้หมด โอเค จัดไปแล้ว นี่หรือเปล่าวะใช่ดิ เรามาซื้อนี่ แล้วมันใช้บัตรกำนัลได้เห็นไหม มันมีอะไรเนี่ยมีอมยิ้มถาวร แม่เจ้า อมยิ้มไปใหญ่ไปเปล่าวะ <laughs> โอ้อมยิ้มใหญ่ไปเปล่าวะ เดี๋ยวนะแล้วก็มีอะไร คัมภีร์ไปอยู่ตรงไหน โอ้ คัมภีร์น้อยจังเลย <laughs> โอเคก็ใช้บัตรกำนัลได้นี่บัตรกำนัลเนาะ โอ้มีบัตรกำนัล 90% ด้วย แต่ตอนนี้เรามีอะไรเรามีแค่ 80% เนาะ โอเคแล้วก็นี่มีหลายอย่างมีหลายอย่าง อะไรเนี่ยยามอันนี้เรามีหรือยังวะ มียังอ่ะ ย่ามอันนี้เรามียังอ่ะ
สงบนิ่ง สงบนิ่งในป่าไผ่ขับขานบรรเลงพิณ
ไหน เอาย่ามเรามีแล้วนี่ ย่ามเรามีแล้ว ไม่เอา เดี๋ยว อ่ะ โอเค ก็คืออารมณ์ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวนะ เราไปถึงย่ามเลยใช่ไหม เนี่ย ก็ลองเพื่อนๆลองดูว่าจะซื้ออะไร เพราะว่าจะบอกว่าตอนเนี้ย ตำลึงกับก้อนทอง ถ้าคุณใช้เนี่ย มันมีการคืนตำลึงให้นะ แล้วอันนี้ก็จะมีการคืนก้อนทองให้ ใช่ไหมวะ ใช่ดิ คืนก้อนทอง โอเค ตรงนี้ยังไม่เท่าไหร่ ยังไม่เท่าไหร่ กิจกรรมมาอีกอะไร อยู่ไหน กิจกรรมจำกัดเวลา โอเค หัว อันแรก ล็อกอินทุกวัน รับก้อนทองไป นี่ครับ จามรี คือหลายๆคนบอกว่า น่ารักอะ น่ารักมาก คือแบบขนมันเยอะไปไหนวะเนี่ย <laughs> คือจะบอกว่าขนมันเยอะเกินไปเปล่าวะเนี่ย คือเราไม่ชอบอ่ะ <laughs> แต่หลายคนบอกว่าน่ารักนะ โอเค แล้วแต่คนชอบเนาะ โอเค แต่ว่าไม่ให้มาดูอัลบั้มก่อนละกัน คือขอบ่นนิดนึง ช้างเราก็ชอบนะ มันก็โอเค มันน่ารักอยู่เนาะ อันนี้มันก็ไม่เหมาะ มันก็น่ารักไป แต่อันนี้มันเหมือนเป็นการทรมานสัตว์ เราไม่ชอบเลย <laughs> พี่ปาก็น่ารักอยู่ แต่ยังไม่มาเนาะ แมงป่อง คือโจมตีนอกโจมตีในอย่างละ51แม่งโอเค ไอ้ตัวนี้แมวตัวนี้มันก็น่ารักนะ มันคือเราตัวใหญ่ไง แล้วถ้ามันตัวเล็กๆอ่ะ มันจะขี่แล้วไม่แมทกันไง แต่ดูจามรี แต่งงนะ จามรีทำไมมันมี2อันนะ บักอะไรอีกปะเนี่ย <laughs> จามรีป้องกันในป้องกันนอก โอเคช่างมัน แต่ดูนี่ดิ อะไรเนี่ย อะไร เสือหนวดขาว มันก็ตัวเล็กอะ ขยายใหญ่หน่อยได้ไหม <laughs> โอ้โห สงสารสัตว์จังเลยขี่เลยแบบ น่าจะทรมานสัตว์เกินไปอ่ะ <laughs> โอเค ไม่เป็นไร จะบอกว่าล่าหาสมบัตินี่คือ คุณจะได้จามรี คุณต้องเคลื่อนไหวครบทั้งหมด 500 แต้มอีกแล้วครับ คุณก็จะได้กล่องอันนี้นะ แต่กล่องอันเนี้ย มันก็คือมีอะไรวะ เฮ้ย มันคนละอันกันหรือเปล่าวะ จามรีต้องอยู่ในนี้ด้วยปะ ลาเจ็ดสี คำรามทมิฬ แมงป่อง อินทรีเนี่ย คือถ้าเราได้กล่องนี้ปุ๊บเนี่ย ก็สามารถเลือกได้ จะเอาอะไรก็ได้ เนาะ เดี๋ยวเรามาทำ ตอนนี้เรามีเต๋าทั้งหมด 139 เต๋า โอเค จัดไป อันนี้ก็คือ เฮ้ย มันมาเพื่อแย่งชิงอันดับกัน มาแย่งชิงอันดับกันนะครับ นี่อะไรเนี่ยกองพึ่งพลังนก โอเค แย่งชิงอันดับ <laughs> แย่งชิงอันดับ ก็คืออะไรเนี่ย ใช้จ่ายตำลึง คือใช้ตำลึง เยอะเท่าไหร่คุณก็อยู่อันดับ สูงเท่านั้น ถ้าคุณอันดับสูงคุณจะได้ไอ้นี่ อะไรเนี่ย <laughs> คือไม่ชอบปีกนี่ปีกอะไรวะเนี่ย คือมันไม่สวยอะ ถ้าใครชอบเนี่ย ช่วยเม้นมาข้างล่างหน่อยนะว่าผมชอบปีกแบบนี้ คือเราเองไม่ชอบเว้ย <laughs> แต่ถ้าได้ก็โอเคนะ ดูอันดับตรงนี้ก่อนดีกว่า ทำไมต้องเก็บเป็นข้อมูลเนี่ย ทำไมต้องเก็บเป็นข้อมูลเนี่ย โอ้ คนแห่กันมาเยอะแล้วเว้ย เฮ้ย อ่ะ โอเค อันนี้ก็คือตรงส่วนของ ตำลึงนะ แล้วก็มานี่อีก เติมตังค์เพื่อนๆ เก็บตังค์ก่อน เก็บตังค์ก่อน ใช้ตังค์ก่อน คือถ้าคุณเติม เยอะเท่าไหร่ คุณก็จะได้อันดับ ที่ดี แล้วถ้าคุณอยู่ใน 1-20 เปลวเพลิงถาวร มันจะอยู่ติดตัวเลย ก็ถาวรไง <laughs> ดูอันดับ โอเค โอ้ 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 มีการขยับกันขึ้นมาแล้วครับ คือเราไม่ขออะไรมาก เราขออยู่ที่ 20 <laughs> ถ้าไม่ได้ 20 นะ ร้องไห้เลย <laughs> โอเค นี่กิจกรรมเก่าช่างมัน วงล้ออินทรีใช้อะไรล่ะเนี่ย โอ้โห แสบจริงๆเลยอันเนี้ย คือเรากดไปเมื่อวานแล้วไง คือเรากดไปเมื่อวานแล้วไง แต่เมื่อวานนี้มันก็ได้ของนะ โอ้ นี่อะไรเนี่ย โอ้ เพลง โอ้โห รองเท้าแบบเปลวไฟสีม่วง โอ้ อยากได้ โอ้โห 4,500 เราไปเท่าไหร่วะเนี่ย กำลังคำนวณอยู่ โอ้ เราได้น่าจะประมาณ 3-4 รอบแล้วมั้งนี่ แม่เจ้า อดเลย อดเลย อดเปลวเพลิงเลย แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราตัดสินใจไปแล้วอะเนาะ อ่ะ โอเค ช่างมัน เดี๋ยวว่ากันใหม่ <laughs> เดี๋ยวว่ากันใหม่ แล้วจะทำอะไร จะทำอะไร นี่มาจะทำอะไร อ๋อ มากดจามรี คือช่วงนี้เราดวงดีเว้ย <laughs> ดวงดีมาก มากเหลือเกิน ไม่รู้มากจริงหรือเปล่า ปะ จะรอนทีละครั้ง มันด่วนเดินอะไรไม่รู้จัก กดไปเรื่อยๆ ศิลาสีแดง เราจะได้กี่ถุง เพื่อนๆมาดูกัน คือสีแดง <coughs> ถุย ศิลาสีแดงนี่คือมันจะได้จามรีด้วยใช่ป่ะ คือมีเปอร์เซ็นต์ได้จามรีด้วยไง นึกออกป่ะเพื่อนๆ แต่เคยเปิดไปแล้วนะ มีคลิปที่ตอนเราล่าสิงโตหรือเราล่าอะไรเนี่ย เพื่อนๆดูนะว่าถุงอ่ะ มันอยู่ที่ดวงชัดๆเลยนะ รู้สึกว่ามีหลายถุงเยอะมากอ่ะ แต่ไม่ได้อ่ะ กดรัวๆด้วยนะ คือแบบมันก็ไม่ให้เว้ย คือคุณต้องมีดวงจริงเว้ย หมั่นเข้าวัดเข้าวานะ ดวงจะได้เพิ่มพูน <laughs> ค่อยๆไปเรื่อยๆ ค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ อย่างแสบเลยอยากได้จานแบบอะไรนะ เงาใช่ป่าววะ ที่เป็นรองเท้าแล้วแบบว่ามีติดไฟสีดำ โอ้มันเท่ว่ะ ตอนนี้เราเดินเป็นน้ำแข็งไง อย่าโลภ อย่าโลภ ใจเย็นๆ ทีละอย่าง ทีละอย่าง เรามาดูดวงของเราก่อนดีกว่าว่าจามรีมันจะมาแล้วว่ะ20ถุงแล้วนะครับเพื่อนๆครับ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เอาทำไมกุหลาบเยอะแยะเนี่ย เพื่อนๆดูนะครับ ถุงมาเรื่อยๆ ถุงมาเรื่อยๆ เหนื่อยนะเนี่ย <laughs> แต่คือใจเย็นๆไว้ไง พยายามสงบจิตสงบใจตัวเราเองก่อน 30ถุง คือได้กล่องจามรี2กล่องนี่แบบร้องลั่นบ้านเลยนะ <laughs> เดี๋ยวน้องๆจะบอกพี่เอากล่องเดียวให้มันรอดก่อนปะ35ถุงแล้วเว้ย เฮ้ยแต่ดาบสวยมากเลยนะ ต้องขอบคุณแมวจริงๆนะ คือเขาก็พาไม่ใช่แค่พาแค่เรานะ ยังมีอีก3 เอ้ยอีก4คนใช่ป่ะ คือแบบยังไม่ผ่านกันหมดเลยนะ แล้วแบบโอ้โหแบบหืดมาก แต่ท้ายที่สุดแบบจบได้นี่แบบ โอ้โห ค่าพลังเราเพิ่มขึ้นเยอะเลยอ่ะ <laughs> ขอบคุณมากๆน้องแมว 45ถุงละ ใจเย็นๆใจเย็นๆพูดบอกตัวเองนะ <laughs> มืออยากจะลั่นเหลือเกินตอนนี้ 50 ถุงแล้วเพื่อนๆ คือจะเกลือก็ให้มันรู้ไปดิ ถ้าได้มาเนี่ย จะใช้ดีไหมนะ <laughs> จามรีจามรี เราต้องไปไหนดี เราเปิดตรงนี้ท่าทางจะไม่ work เราไปอยู่ใกล้ๆเหล็งนึ่งดีกว่า ใช้แม่งให้หมดเลย <laughs> นี่ไง โอ้ ได้หลายอย่างเลยเห็นไหมเพื่อนๆ แต้มเราไปเท่าไหร่แล้ว เดี๋ยวนะ แล้วเราจะอะไรวะเนี่ย เราอยู่ตรงไหนแล้ววะเนี่ย แต้มเราอยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยว แต้ม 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 ดูตรงนี้แล้ววะเนี่ย อ๋อ อยู่ตรงนี้ นี่ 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 เราปาไปแล้ว 280 แต้มแล้วเว้ยเพื่อนๆ ที่มันเกินครึ่งทางแล้วนะ เฮ้ย มันเกินครึ่งทางจะได้จามรีแล้วนะ <laughs> เฮ้ย มันเอาไงดีวะเนี่ย <laughs> มีเรื่องเครียดเข้ามาในสมองอีกแล้ว เดี๋ยวยิบปิกย่อยนี่เดี๋ยวมาว่ากันทีหลัง โอเค คือ เฮ้ย เพื่อนๆ มันไม่ใช่ครึ่งทางเว้ย คือมันตอนนี้ 405 แต้มแล้วเว้ย เฮ้ย มันจะได้แล้วเว้ย ไอ้จามรีเนี่ย อะไรวะ ทำไมรอบนี้ ทำไมเรา 130 กว่า งงว่ะ ตอนนี้ชักงงตัวเองอยู่ว่ะ <laughs> ว่าเรากดไปเยอะว่ะ กดไปจนงงแล้วว่ะ เติมไปจนงงละ อ่ะ ไม่เป็นไร สงสัยเอาแล้วว่ะ จามรีคงต้องเอาแล้วจริงๆ เดี๋ยวนะ จามรีดีหรือจะเอาแมงป่องดีวะ อ่ะ ช่างมัน <laughs> ไปนี่ก่อนดีกว่า อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ เรากลับ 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 เรากลับอยู่ไหนอ่ะ เอ้า อ๋อ สุสานโบราณอยู่นี่ เราไปขอกำลังใจพี่เหลงนึ่งก่อน เราไปอยู่ใกล้ๆพี่เหลงนึ่ง เราไปอยู่ใกล้ๆพี่เหลงนึ่ง โอเค น่ารักจังเลยอ่ะ โอ้ยยืนคู่พี่เหลงนึ่งน่ารักจังเลยอ่ะ <laughs> นี่มันกี่โมงกี่ยามเลยวะเนี่ย อ้าวหายไปไหนวะ เฮ้ยอย่าบอกว่าถุงหายนะเว้ย เอ้า เหวอ ถุงหายไปไหนอ่ะ โอ้อยู่นี่ <laughs> ตกใจหมดเลยใจหายแวบเลย เราจะบอกว่า ถุงจามรี58ถุง จัดไป มา จามรี จามรี พอพอพอ มา ไปเรื่อยๆ โผล่มาสวยๆหน่อยดิ สีฟ้าอะไรเนี่ย มันต้องเป็นสีส้มนี่ มา สีเขียว อ่านไม่ทัน สีเขียว โสม ไป เขากวาง มา หยก ไป โสมอีกอ้วนแล้วมา หยกไป ไปไม่ใช่หยกหินหินหิน ไป เรื่อยๆเรื่อยๆ38แล้ว ขอมาดูนิดนึงดูหน้าพี่เหลงหนึ่งก่อน เข้าไปไหม ไป มา จามรีจามรีมา มันไม่ได้นะเว้ย <laughs> คือไอเราเองมันก็เป็นคนที่ไม่ มันไม่มีดวงอยู่แล้วไง อารมณ์คือมันไม่มีดวงไง คือพูดอะไรไม่ออก <laughs> ขอโชว์หน่อยดิวะ กองสัตว์คี6เลือก1มา พอเซ็ง ไม่ให้ ไม่ให้ ไม่มี หายไปไหน <laughs> ไม่มาว่ะเพื่อน ไม่มีเลย น้อยใจ บางคนกดปุ๊บได้ปั๊บ เราเป็นไง ไม่มี ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรในกอไผ่ โอ้โห แม่งชีวิต <laughs> พี่เหลงนึ่งไม่ช่วยเลยอ่ะ มา อ่ะ โอเค เราอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะ เราทำหมดแล้วป่ะเนี่ย โอเค แม่ง 405 แต้มแล้วอะ นี่แม่ง 405 แต้มเลย <laughs> คือได้จามรีแน่นอนนะ แต่จะเอาอะไรดี เดี๋ยวค่อยไปตัดสินใจอีกทีหนึ่งดีกว่า จามรี เสียดายอะ จามรีมัน defense มันแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ มันเพิ่ม defense น่ะ แล้วเราต้องการ damage ไง ว่าไง คิดไม่ออก โอเค ก็มีอะไรไหมโปรโมชั่น เดี๋ยวเราก็ค่อยมาเลือกซื้อเอาเองนะเพื่อนๆเนาะนี่ ร้านจำพรรษา เพื่อนๆใช้คูปองกันให้ดีๆนะครับ มา สุดท้าย เราให้ดูกิจกรรมเสร็จแล้ว เราก็จะไปดูสุ่มครับเพื่อนๆ สุ่มไม่เยอะ สุ่มไม่เยอะ มีแค่9อัน เนาะ แล้วอันนี้เราก็มี 16 อัน แต่เราจะมาดูว่า ทริคของเราจะใช้ได้ผลหรือเปล่า ไป เดี๋ยวเรามาดูนะ จังหวะ เดี๋ยวเรามาดูจังหวะที่เราว่ากัน อันนี้ ตรงนี้ยังไม่รู้จังหวะ เดี๋ยวกัน แต่ถ้าไม่ได้เนี่ย <laughs> ถ้าวันนี้ไม่ได้นะ ก็บ่งบอกว่ามันฟุก <laughs> มันฟุก เฮ้ย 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 เซ็งจริงเลยอ่ะ แล้วกด1ใบเนี่ย S มันไม่มาแล้วเว้ย ไม่เคยเห็น S มานานมาก อย่าทัก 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 16หรือเปล่าเมื่อกี้นี้ S มาตัวนึงก็โอเคแล้ว ดีใจชิบหายแล้ว <laughs> โอเค จบครับ เรามาดูความเกลือของเราดีกว่า ใส่ก่อนเลย ไม่พูดพร่ำทำเพลง แล้วดูจังหวะดีๆ ไม่ได้อยู่แล้ว มา ไม่ใช่ว่ะ สงสัยเราแม่งท่าทางจะเกลือเองมากกว่า อ่ะ จริงด้วยอ่ะ เกลือจริงๆด้วย นั่นไง เดี๋ยวดูจังหวะนี้นะ ใจเย็น ใจเย็น นั่นไง เห็นไหม เพื่อนๆ เห็นไหม โอ้ยไม่มาเว้ย เดี๋ยว เฮ้ย ไม่น่าใช่แล้วมั้ง <laughs> ก็คือจะบอกว่าพวกนี้เรา เขาเรียกว่าอะไรนะ จินตนาการไปเองอะ <laughs> แต่มันเป็นความสุขเล็กๆของเราอะ จบ 9 มา 2 หาเอ้ย เกลือเปล่าวะเนี่ย เกลือดิ <laughs> เจ็บปวดหัวใจเหลือเกิน เจ็บปวดหัวใจมาก เอานะ อย่างน้อยก็ ดาบเท่เหลือเกิน ขอบคุณมากครับเพื่อนๆที่ติดตามรับฟังเราบ่นๆนะ แล้วเราก็จะมาอัดคลิปใหม่ถ้ามีกิจกรรมใหม่ๆมาเนี่ย โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ